โล่งอย่างบอกไม่ถูกเลยว่ะ
Enemies ahead!
เอ1.4กินอาหารเม็ดกัน
เจ็บเจ็บเจ็บ ระวังนะ ด่านฟ้าเอ็ก มา
ตามให้ตามให้
เจอ
โอ้ยกูไม่ไหวแล้วกูไหวมึงละ เก่งปวดท้องน้อยไปหมดแล้ว มึงจะออกหรือไม่ออก
ตรงไหนบ้างวะเนี่ยตรงไหนบ้าง
กูไม่ออก
พูดอีกคำมึงออกไหม
กูไม่ออก
กูไม่เคยกลัวมึงเลยนะมึงจะออกหรือไม่ออกกูไม่ออกมึงไม่ออกใช่ไหม
กูไม่ออก เออ
เออเมื่อมึงไม่ออกกูเข้าละ
ผมสองตัวพี่
โอเคกำลังไป
ได้เลย
Watch out! Watch out!
ขึ้นบนบ้านไปแล้วชั้นสอง
ระเบิดระเบิดระเบิดเพื่อนโยนระเบิดเพื่อนโยนระเบิด
เดินขึ้นไป
เอ็กใจเย็นนะ เราอะ เพื่อนซ้ำศพด้วยหัวที่หาย
ขึ้นเขานี่ปะ
อะไรอะข้างบนเขาอะ
ขึ้นเขาอย่าขึ้นเรา เสียงอะไรอ่ะ
Enemies ahead!
เสียงอะไรอ่ะ
ทำปืนลั่นโอ้นี่ไงกูว่าแล้วมันอยู่ตรงนี้จริงด้วยเห็นแวบๆ สัตว์มันนั่งหาพ่ออยู่นี่ไงไอ้เหี้ย
ไปเลยเข้าบ้าน บ้านน็อกอีกแล้ว
มีอีกตัวมีอีกตัวมีสองตัวนะบ้านอ่ะ
น็อกอีกหนึ่ง เข้าเลยพี่น่าจะเหลือเดียว
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่วันมอวันมอ
Enemies ahead!
ไอ้ทางนู้นผมยิงน็อกไปตัวนึง
ฝั่งนู้นมีคนเหรอ
ใช่พี่ที่มันยิง
Watch out! Watch out!
ใช่ครับ
หลังห้องน้ำ หลังน้ำหลังน้ำ โอ้ย เออจังหวะเสียเลย
ได้ไหมเสียเลยได้ไหม
ยิงแม่นจัง แม่งไม่เสียดายสโมก
ที่ปูไปใช่
ใช่
จะเข้าใช่ไหม
ใช่เลย
ตัดฟ้าตัวหนึ่งนะ
คมซะด้วยไอ้เหี้ย
ตัดฟ้าเจ็บอยู่นะ
Enemies ahead!
โอ้โห
นี่ไงไอ้ตีโปเนี่ยไอ้สัตว์
หลังทิ้งด้วย เข้าบ้านดีกว่า
ทุบได้ไหมทุบได้ไหม
จุบอยู่พี่
หลังน็อกไปตวงนะ
ที่ไหนยิงผมเมื่อกี้
หลังไอ้หีน่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ
มันไอ้พวกนั้นมันหนีมาบ้านนี้นะ
前方に敵がいるよ。
โดนไง
Watch out!
ล็อกตัว
ทุบได้ป่ะน่ะ
อ้าว
ล้มเล็กล้ม
โทษที่ผมชุบอยู่ โทษ ผมแตะอยู่พี่ ดูกัน เฮ้ยสายสุดยังอยู่พี่ไอตัวหี
เออกูไม่รู้มันอยู่ตรงไหนกูไม่เห็นมัน หนีตายตวง เดี๋ยวบ้านตัว
Marked a location.
เจ็บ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 
ข้ามถนนแล้ว
นี่ไหม นี่ ไปเจ๊ไปด้วย
Watch out! Watch out!
อะไรอ่ะ
มาพี่เต็มที่ใช่ใช่
Enemies.
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนฟ้าพรำ
เอ็กซ์ยิงมันเอ็กซ์ยิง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 
I'm out. I'm out. Need ammo. Need ammo.
โอ้นั่นเหรอ
Watch out. Watch out.
โอเค
ค้ำตัวไกลตัวหนึ่ง
คำมาเจ็บมากนะ ตัวค้ำน็อก